เราเดินทางกันต่อเลยค่ะพี่หนุ่ม
นอกจากนี้นุสลาฮะที่กิจศิลาโฮมสเตย์แห่งนี้เนี่ยนะฮะเขายังมีเขานะฮะบริเวณของเขาในนุสลาเชื่อไหมเขาบอกว่าบริเวณเขานี้ในสมัยที่น้ำประปายังไม่มีเนี่ย
อือฮึ ทำไมคะ
ผู้คนจะมาใช้น้ำในบ่อผุด คือมันผุดขึ้นมาเป็นตาน้ำอะแต่ไม่ใช่ตาน้ำเล็กๆนะมันเหมือนท่อประปาไหลอะนุสลาลองสังเกตดูว่ามันเยอะขนาดไหนแล้วมันไหลออกมามันจะเป็นลำธารทันทีเลย
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วทุกคนเนี่ยจะมาตักน้ำที่บริเวณนี้เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจืดเหมือนน้ำฝนเลยนะ
อืมๆ ค่ะๆอือฮึ
พี่หนุ่มก็ไปยืนดูมา เขาบอกว่าใช้กันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วน้ำก็ไม่หมดอ่ะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะ
อืม
มันผุดขึ้นมาจากใต้ดินมันแปลกมากเลยอ่ะ พี่หนุ่มก็ไปยืนดูแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันแปลกแล้วก็ใช้ดื่มด้วยนะ
อือฮึ
มันก็สะอาดดีนะพี่หนุ่มก็ดูนะแล้วตักใส่แก้วมาแล้วก็ส่องดูนะมันก็ไม่มีตะกอนอะไรเลยนะ
ค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะฮะ พูดถึงพัทลุงนุสลาฮะ
ทำไมคะ
เป็นเมืองเงียบๆพอคุณเลี้ยวเข้าไปในถนนสายพัทลุงผ่านตัวเมืองพัทลุงเข้าไปก็จะเป็นหน่วยงานของภาครัฐต่างๆผ่านเขาอกทะลุไปตรงไปก็ผ่านวังเจ้าเมืองอันนี้ก็แวะหน่อยเพื่อศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์ฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีทั้งวังเก่าและก็วังใหม่อยู่ติดแม่น้ำลำปำฮะเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะไปถึงนู่นเลยสุดของหาดเลยก็คือหาดลำปำแสนสุขนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
คุณจะล่องเรือในบริเวณทะเลสาบสงขลาพัทลุงก็ได้ แล้วก็บริเวณนี้นะฮะก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลรัชกาลที่5วิวทิวทัศน์ก็สวยงามมากทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
พูดถึงเมืองพัทลุงเนี่ยฮะถ้าคุณจะศึกษาเรื่องราวต่างๆของเมืองพัทลุงว่าดั้งเดิมก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่บริเวณปัจจุบันนี้นะฮะ
ทำไมคะ อะฮะ
คุณต้องไปที่วัดเขียนบางแก้ว
อืม
ที่วัดนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัดประวัติศาสตร์ของความเป็นมาของเมืองพัทลุงเริ่มต้นจากที่ย้ายมาจากนู่นฮะในทะเลสาบสงขลาก่อนฮะ
ค่ะ
แล้วย้ายข้ามมาเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณวัดเขียนบางแก้ว
อืม
บริเวณนี้เนี่ยมีร่องรอยของเมืองเก่าพัทลุงฮะแล้วที่วัดเขียนบางแก้วแห่งนี้นุสลาฮะยังมีพระมหาธาตุเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ที่น่าสนใจให้เราเดินทางไปสัมผัสและไปเยี่ยมชมอีกครับนุสลาฮะโอ้น่าสนใจไปมากนะฮะ
ค่ะ อานะคะเอาละค่ะพี่หนุ่มมีข่าวประชาสัมพันธ์ฝากไหมคะ
มีค่ะก็จะมีงานนี้นุสลาฮะเขาจะมีงานสำนักงานททท.จังหวัดลพบุรีฮะขอเชิญเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี
ค่ะ
2558 ฮะ
ค่ะ
ณ วังพระนารายณ์ราชนิเวศฮะงานนี้จะมีในวันที่ 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 ฮะ เขาบอกว่าในงานนี้เนี่ยนุสลาฮะชาวลพบุรีทั้งหมดนะทั้งหมดนี่ก็ไม่แน่ใจหมดทั้งเมืองหรือเปล่าที่เขาบอกมาเนี่ยจะแต่งกายชุดไทยทั้งเมืองฮะ
อือฮึ อืม
อันนี้ถือว่าเป็นความสวยงามนะ
ค่ะ
และภายในบริเวณของงานนี้ก็จะมีการแสดงเกี่ยวกับแสงสีเสียงทางประวัติศาสตร์นะฮะ แล้วก็มีราตรีของวังนารายณ์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการประกวดร้องเพลงนะฮะแล้วก็เที่ยวชมนะฮะน่าสนใจทีเดียวเป็นอีกหนึ่งงานของจังหวัดลพบุรีฮะ
เริ่มเมื่อไหร่ยังไงคะพี่หนุ่ม
เริ่ม 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 นี้ที่จังหวัดลพบุรีครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็สามารถเดินทางไปได้ก็แล้วกันเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะไปซื้อของฝากกันค่ะ
ครับ ได้จ้ะ